لا إله إلا إنك لا أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأفضل المخلوقات. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن العظيم كل نفس ذائقة الموت. الحمد لله. ก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผม แล้วก็พี่น้องนะครับ ชุมชนนะครับบ้านตาเลนเกาะกลางแห่งนี้นะครับ ที่มีชีวิตแล้วก็มีลมหายใจนะครับได้โอกาสมาทำละหมาดนะครับ วันศุกร์ พี่น้องยุมอาที่รักนะครับทุกคน วันนี้เรามีชีวิตนะครับเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเป็นบ่าวที่มีอีมาน คนที่มีอีมานคือเขาจะนะครับเดินมาสู่การละหมาดนะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดห้าเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดวันศุกร์นี่ข้อแรกคนที่มีอีมานคนที่ไม่มีอีมานนั้นเขาจะไม่ทำละหมาดเขาจะไม่อิบาดะห์ถึงไม่ว่าเชื่อจะเป็นอิสลามก็ตาม โดยเหตุนี้และเราทุกคนนั้นก่อนจะจากโลกนี้ไป พี่น้องสมควรที่จะเตรียมพร้อมเสบียงให้กับตัวเอง ก่อนจะลงไปในหลุมกูโบ ก่อนวิญญาณจะออกจากร่างต้องเตรียมพร้อมไว้แล้วกับชีวิตของเรานั้น นะครับท่านนบีได้สั่งไว้ครับให้เรานั้นเตรียมพร้อมไว้สามอย่าง สามอย่างนี้พี่น้องถ้าใครทำเตรียมพร้อมตั้งไว้แล้วนั้นเขาจะได้รับและจะได้เห็นในหลุมกูโบ วันนี้เรามองไม่เห็นสิ่งไหนที่เราไม่เห็นกับตานะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับมนุษย์มักจะความเชื่อมันไม่เคยมีความเชื่อมัน นะครับเดินมาสู่เราได้นะครับ1 ก้าวได้10 บุญบัดนี้หลบไปนะครับ10 บาปบัดนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายสิ่งเหล่านี้คือเราไปค่อยจ้องแน่ที่ไหนครับในลุ่มกูโบ ส่วนซ่องตาวัวของเรานั้นไม่เห็นครับเราไม่เห็น นะครับ พอสิ่งที่เราไม่เห็นเรามักจะความเชื่อหน่อยนี่คือเขาเรียกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกตั้งไว้เลยว่าสามอย่างนี้พี่น้องให้เตรียมพร้อมมาก่อนจะจากโลกนี้ไปหนึ่ง นะครับวิชาความรู้ ที่ให้ผลประโยชน์ วิชาความรู้ที่เราสอนนะครับสอนเข้าไป นะครับ เราสอนเข้าไปหนึ่งอักษรไม่ต้องอะไรมาก เพียงแค่เราสอนอาเลฟ เราสอนฟาติฮะห์ นะครับเอาไงๆอาเลฟคำเดียวหรอก คำนี้นะเวลาลูกศิษย์เตตันซ่อนไปนั้นมันไปซ่อนต่อนะครับ เรานั่นนอนรับอยู่ในกูโบตลอด เนี่ยกุรอาน เทดีที่สุดคือการสอนกุรอาน นะครับสอนกุรอานในเวลากลางคืนหลังมักริบกับเด็กสัก3 คน 2 คนก็ได้เลยเอาให้จริง ให้เด็กคนนี้นะอ่านกุรอานเป็นโดยสาเหตุว่าอัลลอฮฺตะอาลาฮิดายัตมาจากลิ้นของเราซ่อนเข้าไปเขาเป็น ต่อไปข้างหน้าเราไม่ใช่รู้เด็กคนนี้นั้นไปเป็นอุลามะไปเป็นตัวผู้ใหญ่นะครับไปเป็นคนที่สอนหนังสือบาบอใหญ่ สิ่งที่ว่ามันแลกออกมาซ่อนออกมาจากคำที่เราซ่อนมันไปนั้นเรานอนในกูโบเต้นรับฟรีๆพ้นละบุญนี่ไล่ก็ได้ว่าไล่ลงไปในกูโบได้ตลอดนี่ไง ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอุลามะยังต้องเป็นบาวะยังเพียงแค่เราซ่อนเด็กที่เราโรมาโรนิดก็ซ่อนนิด นะครับที่เราโรมาเท่านั้นนั่นแหละมันจะไล่ไปห้าเราในกูโบนี่เราต้องเปลี่ยนตั้งไว้แล้ว ต้องเปลี่ยนตั้งไว้ นะครับซึ่งคนที่มีวิชาความรู้นะ ครับพยายาม มาซ่อนให้มากๆออกตัวให้มากๆอย่าเก็บกักพอความรู้นั้นมันเปรียบเสมือนไก่เถื่อน ถ้าเราเรียนมาแล้วเราเรียนมาถึงปั๊บเราไม่ได้ซ่อนคนเลยเราไม่ได้เผยแผ่ศาสนาเลยเราไม่ออกตัวเลย ความรู้นี่นั่นๆมันจะให้จากตัวเรา หานั่นแหละพอเราซ่อนเข้าไปปั๊บคนที่ว่าเรียนกับเรานั้นได้เราได้รับผลประโยชน์ตอนที่เรานอนในกูโบนั่นเราเตรียมพร้อมทำตั้งไว้ นะครับข้อที่สอง นะครับวะกับซะดะกะฮะดียะห์นะครับทรัพย์สินสมบัติว่าจะเป็นเงิน นะครับสิ่งของเทเราซะดะกะไป เทเราบริจาคไปเทเราฮะดียะห์ไปขอให้ก็ทำสู่เรา ให้ก็ทำสถานที่เรียนศึกษาเรื่องศาสนาเอาง่ายๆเทก็ทำอิบาดาต ที่เขาทำอิบาดาต นะครับ เราให้ต่างเข้าไปเขาเอาไปเสือ ปูนหรือว่าไปเสือร่างคาหรือว่าไปเสืออะไรก็ตามเทท่านที่ทำอิบาดาตนี่ไงในเมื่อคนนึ่งมายืนมายั่งนั้นเหยียบเทสถานเราเสือให้กับต่างนะนี่มันเพลินมานี่นี่ไม่โรเบียใครกี่ก็ตกนะครับเสือให้เข้ามายืนมายั่งนี่เติ้นก็หนังฟังคุตบะ นะครับมายืนมายั่งเติ้นนอนรับอยู่ในกูโบตลอดนั่นเขาเรียกว่าคนเต็มมีเงินทองมีทรัพย์สินสมบัติที่ใช้อย่างพ้นประโยชน์เพื่อตัวเองหลังจากตายไปแล้ว นะครับเราเห็นไหมอ่ะพี่น้องชาวอาหรับ ทำไมเขาชอบสร้างสุเราชอบสร้างบาไลชอบสร้างมุสลาตามหมู่บ้านต่างๆเขาโรขาพี่น้องเขาว่าต่อไปเขานอนในกูโบถ้าใครมาทำมายังในสุเรานะเขาจะได้รับนั่นก็แหละคนที่มีเงินทองมีทรัพย์สินสมบัติ หาโอกาสให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้รับนอนในกูโบ นั่นไง ก็เรียกคนที่มีทรัพย์สินสมบัติใช้ได้เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองหลังจากตายไปแล้ว ต้นอย่ามารับให้เขาทำ3 วัน 7 วันใส่40ใส่ร้อยพี่น้องที่รักต่างหลาย อย่ารับเถอะ ทำตัวเองไว้ก่อน ว่างเรามีเงินเรามีเราไปซอดกอทำเทศานเทก็ซ่อนเรียนเทดีเทสุดก็ตรงไหนอ่ะเทก็ซ่อนเรียนศาสนานั้นเทปอนอเทเด็กโยเย็บเซ่นั้นซึ่งเด็กมันโยเย็บเพื่อนอยู่ตาท่านเทต้นเอาตังไปซอดกอทางเทดีต้นมีให้ตังเสือปูนหรือว่าเสือเล็กนะครับหรือว่าเสือนะครับเบื้องตรงนี้ก็ว่าเราได้ยินข่าวว่าสถานที่โรงเรียนเขาที่ดับเบื้องเขือไปชิงเสือเลย นะครับนี่เสือนี่ผมจ่ายมาตรงนี้นะครับผมทำให้คนเดียวหมดเติ้นนอนรับบายๆเลยเด็กนางอ่านกุรอานเด็กนางทองกุรอานเด็กนางเรียนกีตาร์เติ้นนอนรับในกูโบบายๆเลยนั่นเขาเรียกว่าคนมีทรัพย์สินสมบัติอย่างชายมีผลประโยชน์ เห็นไหมอ่ะคนอาหรับเขาชอบไปนั่น เขารู้ขากับตัวเองเขาไม่ได้รับให้เขาทำตามหลัง3 วัน 7 วันเซซิบพอหลังจากนั้นเพื่อนก็ให้ซูนไม่ไกลมันนั่นแหละเลย เราก็นอนในกูโบไม่มีอะไรที่จะมาให้เราถึงนั้นแหละทำตั้งไว้พี่น้องถ้ามีสมบัติทำตั้งไว้พยายามหาโอกาสให้กับตัวเองนะครับ เบียร์มาสุกสุกสุเรานั้นมาสุเราตุกสุกพยายามให้ได้ผ้ามาสัก10 บาทนะครับต่างนั้นเขาเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟที่เรากำลังใช้อยู่นั้นถึงเอาเขาเอาต่างเราไปเสีย นั่นเรานอนรับอยู่ตลอดในกูโบกันมันไม่สูญ นั่นไงมันไม่สูญมันไม่เสียหายนะครับผมบอกเลยทางดีๆต้องเสือคล้องสิ้นคล้องนั้นด้วยมือตนเองอย่าให้ต่างไปสดๆโอนให้ไปวันนี้นะครับ เทดีที่สุดคือสื่อคล้องไปให้ ให้ได้รู้ว่าตรงไหนที่เขาที่ปูเบื้องตรงไหนที่เขาที่ทำสถานที่อิบาดาตเมื่อยังเป็นปอนออะไรแบบนี้อันนี้คือเขาเรียกทรัพย์สินสมบัติที่ว่าจะไล่มาหาเราอยู่ตลอดเมื่อเราทำบัตร ATM ตั้งมาเลย นะครับมันจะเข้ามาตลอดเขาโอนมาตลอดและพ้นละบนนั้นคนได้ทำนั้นเราได้ตลอดนอนรับฟรีๆในกูนั่นคือความสบายนะครับข้อที่สามอันสุดท้ายนบีบอกว่าให้เรานั้นนะครับสร้างไว้คืออะไรอ่ะโลกเตซอเล เข้าว่าโลกเตซอเลนี่ไม่ได้ไม่ความมาโลกเตเชื้อซอเล ไม่ได้เล่นพันนั้น ไม่ใช่โลกเตเชื้อซอเล เดี๋ยวพี่น้องว่าโลกเตเชื้อซอเลทีนี้โลกชายขึ้นมาคนแรกคนแรกซอเลเอคนเตซองซอเลบีเชื้อซอเลหมดไม่ใช่ครับซอเลคนเตเชื้อซอเลกับการเรื่องเตเกะกะนะครับแต่ไม่ค่อยปั๊มในเรื่องศาสนามีมากแต่คนเตเชื้อซอเลนะครับอาเลมมากเหมือนกันนะครับไม่ความว่าโลกเทโยในศาสนาโลกเทวะเก่งในด้านวิชาความรู้สร้างอามันอิบาดาต นั่นแหละโลกเทซอเล นะครับต้นสร้างโลกของตนนั้นให้เขาได้อาเลม ให้ได้เก่งในด้านวิชาความรู้ศาสนาอย่าให้ห่างไกลจากศาสนาเป็นอันขาดนะครับวันในโลกของตนอาเลมมาสอนกิตาบทุกสิ่งที่มันอ่านไป ต้นนอนในกูโบรับอยู่ตลอด รับอยู่ตลอดครับในกูโบ โลกเราอ่านไม่ต้องเนียดแต่ถ้าคนนอกอ่านนั้นจะต้องเนียดไม่เนียดไม่ถึงที่เราปั๊มทำนูรี่คำวันซุกให้คนตายนั้นถ้าคนนอกมาถึงอ่านปั๊บ ไม่ได้เนียดอะไรเลยเขาก็มานั่งกินฟรีชัดพ้นละวนไม่ถึงแต่ถ้าโลกเรานั้นอ่าน แม้แต่มันดื่มน้ำเราบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมที่อักซอเลยอ่ะ พ้นละบนถึงเราเลยหาได้ไง นั่นเขาเรียกเราสร้างโลกตั้งไว้ นะครับสร้างโลกตั้งไว้ให้อาเลมให้ได้เป็นคนที่มีวิชาพระรู้ศาสนา หัดให้มันได้อ่านกุรอานเป็นให้ได้ นะครับตรงนี้จะมีการสอนเรียนต้นส่งไปให้มันเรียน คือเวลาเด็กจะเรียนอยู่สร้างมันซะเดี๋ยวแต่ว่ากลางคืนต้องปั๊มให้มันได้อ่านกุรอานให้เป็นซึ่งยุคสมัยนี้มันสะดวกแล้วต้นก็ห้าแล้วครูบาอาจารย์ที่ก็สอนออนไลน์นั่นพอมันลงมาจากโรงเรียนล้าง อาซา เรามาจากโรงเรียนนั่นหาต้นก็ห้าครูเลยให้สอนออนไลน์กุรอานให้ลูกของเรามีคนสนใจอยากให้ลูกตัวเองนั่นเก่งด้านศาสนาซึ่งวันไหนที่เลือกกุรอานการเป็นปั๊บตัวนอนในกูโบตัวนอนรับฟรีๆสบายเลยดีกว่าคนสบายนะครับแต่ถ้าหากเราไม่ได้ส่งโรงเรียนศาสนาลูกเราอยู่ดุนยาไม่ได้ทำอะไรวันที่เราเสียชีวิตเราจะเศร้าเราจะเสียใจ นะครับถ้าลูกของเราอาเลมมันมารู้ถึงเรื่อง วันที่เราเสียชีวิตไปนอน วันที่เสียชีวิตไปนั้นกลางคืนมาญาติก่อนที่ฟังนั้น ลูกเรามานั่งอ่านกุรอานมานั่งเฝ้าชีวิตครั้งสุดท้ายของปะทำผือก็ได้ ปะของเราจะต้องได้รับสมบูรณ์ปะของเราจะต้องได้รับเต็มที่กุรอานนึ่งตำมัดนางอ่านให้ทั้งวันทั้งคืนก่อนที่ฟัง นะครับซึ่งพอเบกมายะแล้ว โลกตัวเองพออ่านน้ำมายะแล้วโลกมาอาบน้ำให้ซึ่งโลกเตโรศาสนาในกิตาบการวิธีอาบน้ำให้ปะนั้นโทษพันผือนะครับเอาน้ำมายังพันผือแต่จะให้ได้พ้นละบนมากที่สุดกับมายัดปะมาเราคนนี้นี่ตึกตนนั้นสำเร็จเลย ตนบายใจได้เลยนอนรับบายบายเลยในกูโบ นะครับวันที่พ่อห้ามมายาไปกูโบโลกตนมาห้ามมายานี่โลกเอง นะครับพ่อไปฟังมายาก่อนที่เอามายาลงลุ่มในกีตาบอกกับผือว่าที่ให้ปะเขาหรอนั้นให้ง่ายได้พ้นจากการสอบสวนมุงการนางเกตนะครับไม่ให้นักแรงใช้ก้อนดินปั้นซ้ำก่อนอ่านอะไรบางนี่เขาเรียกถ้าโลกมีวิชาความรู้พ่อแม่คนนี้นอนรับสบายซึ่งที่นี้เราต้องเตรียมตั้งไว้เลย ถ้าเราไม่เตรียมตั้งไว้เราไม่เตรียมพร้อมไว้สักวันนึงเราจะเศร้า โลกที่ไม่มีศาสนาพอป้ามาเสียชีวิตปั๊บทำเผือ นะครับแทนที่จะมานั่งอ่านกุรอานอ่านกุรอานไม่เป็นแล้วมาที่อ่านอะไรอ่ะ ก็นั่งเล่นตัวซับเลยต้องคิดเลยดิต้องไม่เศร้าไม่เขียนนะ ต้นตายไปนึกวิญญาณจะเห็นโลกคนเหนือคนนั่งอ่านกุรอานแต่โลกเรามานั่งเล่นตัวซับตอนนามาญาติปะหมาบันนี้น่าเศร้ามากซึ่งตอนนี้ต้นต้องคิดตั้งไว้แล้ว ทำผือเตรียมพร้อมตั้งเลยว่าทำผือโลกของผู้ ถ้าเสียชีวิตไปเราเสียชีวิตไปนี่โลกเขาเราต้องไม่เป็นคนแบบนี้ เราต้องไม่นอนเศร้าวิญญาณเราต้องไม่เห็น สิ่งเหล่านี้นะครับต้องสร้างธรรมมาให้ได้นะครับนี่ก็เรียกว่าโลกที่มีศาสนาซึ่งโลกไม่มีศาสนาหรอกแน่ครับมันมีประวัตินะมีเคยเขาเคยหลายฟังนะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเขาหลายฟังว่าทางนึง มันมีคนนั่นปะมันเสียชีวิตปั๊บซึ่งคนเนี่ยว่าเขามีการศึกษาสูงๆไงนะแต่ว่านั้นเลยด้านศาสนาไม่ได้กระทบเลยไม่ได้เรียนเลย คนในพ่อแม่นั่นคือเสียใจทีหลังนะครับวันที่ว่าป้ามันเสียชีวิตมันไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละนี่คนจบสูงๆนะดับสูงมากไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพปั๊บหลังจากนั้น เขาโทรบอกว่านี่ปะเสียอะไรเลยลูกมาโทรซึ่งก็ลบมา พอลบมาถึงบ้านนะครับแทนที่จะเข้าไปพบป้านะครับพบมาบ้ามัวธุรกิจกับผู้ตัวคุยตัวทรัพย์สิ่งเดียวกลมเล่ตัวทรัพย์สิ่งเดียวอะไรยาซีนอะไรกูอ่านไม่จะอ่านเป็นเลยไม่รู้เลย นั่นก็เรียกเราไม่ได้ใส่ศาสนาให้ลูกเขาเราเอาดนยามาครอบคุมเพื่อแหลกค่ายกับวิญญาณชีวิตเขาเราได้ตายไปเลย คนนี้นอนเสียใจมากซึ่งป้าหมานั้นมาเห็นทำไมหลวงไม่อ่านยาซีนนะครับเราไม่แรงรับเผื่อนะครับอาศัยปะเสียไปเลยไม่ทุกคนอื่นก็อ่านเองแหละเนี่ย คนอื่นก็อ่านแต่ถ้าคนอื่นไม่เนียนนะก็ไม่ได้แต่ถ้าโลกอ่านนะโลกได้ ปะได้หลับตลอดนะครับพ่อตอนเดียวมายังมาญาติ ต้นมาฟังแน่พี่น้องครับผมอยากจะเตือนสติพี่น้องวันนี้มีโลกพยายามจุกศาสนา ตอนเดียวมายังมาญาติตัวอิหมัมโทนะครับไอ้บ่าวนี่ พอที่มายังมายัดปลาเลยนะครับซึ่งการรวมมาอ่ะ มันเล่งว่าผือตัวมั่งว่าให้มาว่าเก๋แล้วนี่ที่มายังปลาเลยมันก็ว่าเก๋ไอ้ซึ่งเขาเล่งว่า ต้นทำไปก่อนเถอะนะครับทำมายังให้เสร็จเท่าไรนะครับเดี๋ยวขาตัวมั่มขาตัวใบเท่าไรเดี๋ยวผมจ่ายให้ทั้งหมดเล่ที่เอาตังค์นั้นมาให้กับป้าตัวเอง นั่นชีวิตการสุดท้ายได้เสียไปแล้วต้นทั้งว่าต้นเสียใจมันต้นจะไปเห็นในกูโบนั้นต้นจะซาวที่ลังมันปรับตัวไม่ได้เลยวันนี้พี่น้องมีลมหายใจ พี่น้องสามารถคิดได้เลยก่อน มีโอกาสอยู่เลยยังไม่จบสิ้นดีทำผือก็ได้จุกศาสนาอย่าให้เหมือนคนคนนี้นะครับบอกว่ามีนะครับมายังไปก่อนเถอะพอแล้วเนี่ยมายังให้ป้าก็ไม่เป็น แต่ถ้าโลกมีศาสนาเป็นตัวอิหมัมมายังอาปะครั้งสุดท้าย นะครับไปฟังลงไปในกูโบเองโลกเฉยหยอกมายัดปะนะครับเอามายัดปะลงลุ่มเอาดินตั้งเป็นผือทุ่มมายัดปะผือนี่ก็เรียกความภูมิใจของพี่น้องคนเดิมได้มีโลกศาสนาโลกมีศาสนานั้นดีใจไว้เลยเติ้นนอนรับสบายในกูโบ โลกเติ้นซ่อนกีตาให้คนอื่นฟังถึงเติ้นมัดโลกเติ้นซ่อนกุรอานให้คนอื่นฟังถึงเติ้นมัดมันอ่านถูกคำบิสมิลลาห์ที่กินอะไรทำอะไรถึงเติ้นมัดนี่คือความดีใจของคนเต็มยุคมีศาสนานะครับบายใจเป็นตัวอิหมัมให้เราวันนี้คนอื่นไม่มาเป็นนายนะครับเป็นเองวันนี้นี่เขาเรียกว่า อยากจะฝากพี่น้องทุกคนว่ามีโลกเลยนั้นพยายามจุกศาสนาครั้งแรกให้เต็มที่นะครับ อย่าเสียใจทีหลังเราปั๊มส่งเรียนนักหน้านี่ต้องการอะไรเนี่ยต้องการอยากจะบายหลังจากเราเสียชีวิตไปแล้ว แต่เราส่งมาเรียนสูงๆจบม.6 ขึ้นปริญญาตรีจบไปปริญญาโทนะต้องการอะไรเนี่ยต้องการให้มันรับมาดูแลเราย่ามแต่เราชราแกไม่บายโหสุดท้ายพอมันได้เมียพอได้ลูกเอาล้านมาให้เราเลี้ยงเหลาเลยฮัลโหล เห็นไหมอ่ะที่อธิบายสักนิดว่า นะครับมีงานทำดีๆว่าสุดท้ายเอาล้านมาให้เราเลี้ยงเหลานะครับเนี่ยมันไม่จบสิ้นซึ่งทำเพื่อกันนะถ้าคนใส่ศาสนาให้โลกไปนั้นเขาจะคิดได้โอ้นี่มาต้องดูแลพันธปนีใช่อ่ะนี่ก็เรียกว่าโลกที่ว่า มีความรู้ศาสนาเราจะนอนบายและจะสำเร็จชีวิตของเราหลังจากตายไปด้วยนะครับก่อนทำดีละวันนี้โคโตบะนะครับ มีอะไรผิดพลาดไปนะครับตาข้อยพี่น้องชุมชนบ้านนะครับตาลีเกาะกลางให้นี้นะครับมาอับให้กันนะครับพี่น้องฟังเรื่องศาสนาพยายามเอาไปนั่งนึกคิดและก็เอาไปบอกเล่นกับ ภรรยาคุยเลยว่าทำผือปีต่อไปหลวงเราต้องเบียดอยู่แบบไหนต้องมีศาสนาหรือต้องเป็นมันได้กันแน่เนี่ยต้องไปนั่งคิดนี่คือสิ่งที่เราได้ฟังมานั้นต้องไปคุยแรงคิดรับมาว่างเรามีลมหายใจอยู่ว่างมีอยู่ เนี่ยไปนอนเศร้าเนี่ยกูบอกว่างมีลมหายใจคิดได้อยู่นี่ครับเอาไปคิดให้มากมองเรื่องศาสนาพยายามกลับไปมองในเงาบวกให้มากอย่ามองในไงหลบไม่นั้นมันจะมาตัดต่อสมองเราใช่ต่อมันจะมารุกให้เรานะคิดไปในด้านล่มทางโดนยาหมดเลยนะครับซึ่งเราคิดล็อกมาตัวเองว่าเราได้สร้างเลยไหมสร้างอย่างที่ผมแรงตั้งไว้นี่นะครับแต่ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเราบ้านทาลีนะครับเกาะกลางแห่งนี้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ในอามัลอิบาดาตเป็นบาที่ดีก็อัลลอฮฺตะอาลาเรียกข้อเราทุกคนนั้นได้รับซาลามัตฮาวิลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างเถิดอามีนยารอบบัลอาลามีน أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على محمد. اللهم.